ทีนี้นายเปี๊ยกนายพูนแก้วนี่ถ้าเป็นไม้ฟืนก็ยาก ทำไมเหรอคะมันกี่อย่างเปียกและจุดกับเรื่องแก๊สเปล่าๆไม่มีได้คิดไอ้ไรทำไอ้ไรสักสิ่งหนึ่งวันหนึ่งตื่นขึ้นมา อันเคยให้เคยจนแปมมาทวงนายพูนแก้ว ได้มาใจบอสมันแล้วไม่รู้ใครให้ แล้วมันเอามาดวดน้ำมันไอ้มากแต่ก็มาตะบุญหน้าปลาเอาไปเกี่ยวปนเคยหมด แล้วไม่ดีว่าตั้งไว้เอง ก็ไปไหว้พระแล้วพระพุทธไปใหญ่แก่จัน เอามานวดไก่ แล้วมึงไปจนเปลืออยู่วัดจนไก่แล้วแต่มัน บอกเลยว่าไก่วัดก็มันรู้กัน ดับลือมาวันในวัดก็ชนกัน ก็เราแพ้ก็ไม่ตีทำปลื้อ เราอย่าไปชนกับตัวแข็งไงแต่มึงชนกับไก่ ชนกับไก่ไม่เดือยนะ ไม่ฟังอะไรสักอย่างเนี่ยพี่เปียกเนี่ยนั่นแหละลูกมันพูดยาก กันนี่วันนี้ลูกนะ เมื่อพวกเธอ ถึงเวลาภาระทำหน้าที่โดยเฉพาะพิมพ์ใจนี่พอก็ห่วงใหญ่ เพราะอายุอานามเธอนั้นเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ของวัยรุ่น เติบโตขึ้นมาพอเติบโตขึ้นมารูปสมบัติมันช่วยนี่นายพูนแก้วครับจริงนะครับพวกนุ่มๆมาเห็นเขานั่นแหละเกิดก็มาเกี่ยวปาราศีไม่รู้เท้าทัน นี่แหละลูกคือปัญหา ในสังคมมนุษย์คนดีมีเยอะคนชั่วก็มีมาก ก็คนดีบันเปลือลูกเป็นสีแก่ตัวค่ะก็คนชั่วละพิมพ์ใจ อันตรายเนี่ยมันโรกำบังเพยนายเปียกมึงตอบได้มั้งไหมลูก กำบังเพยน้ำร้อนหวาเปลือลูกตอบไปดิของนิดเดียว น้ำร้อนอย่าไปบอกไอ้มันคิดเอง ตอบสิลูกนายเปียกน้ำร้อนแต่ก็ตัวตอบได้อย่าให้จัดจานหน่อยเฉย น้ำร้อนไหนเดียวนี่ว่าเปลือนายเปียกน้ำร้อนชงกากแว่เบอร์ล่วง เอานี่แหละเท่านี้กับน้ำเย็นที่ชงเปลือ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายโบราณก็เชื่อ เพราะว่าลูกมาถึงกันนั้นความโบมัน ชัดไม่ได้วันนี้กูกับโบผ่อนกอบคนโบก้องหายหายมึงบอกกันทีลูกนายพูนแก้ว จำไม่ดีลังกัน น้ำร้อนว่าเปลือนายพูนแก้วลวกเลยกับ มาลำเดียวกันแล้ว น่าสงสารทั้งคู่เลยนั่นเลยลูกเธอต้องระมัดระวังลูกนะกันเราจะพูดจะกอบกับใคร เวลาเขามาเกี่ยวปาราศีเราไม่รู้เท้าทัน อาจารย์พูดบ่อยครั้งไอ้เกี้ยวพาราสีนั้นเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อพอซ่อนไม่ได้ลูก อยู่ในธรรมะ ตามนายเปียกนายพูนแก้วนั่นพี่พูนแก้ว อาจารย์บอกว่าผู้ชายมาเกี้ยวพาราสีนะเขาพูดแบบไหน คือเขาจีบมันน้องตามภาษาแต่ปีก็เคยได้ยินแต่บ้องอาหารเดี๋ยวก็ไปหนังจีบกัน หลังก้นบอกว่าน้องปีว่านี่ยุ่งไม่ได้มาพอดีใกล้กี่ยางได้ แสนเลือ โอ้ยเยอะแยะขนาดนั้นไม้นี่แถวงานกับเส้นนี้ แต่ว่าตามไม่เจ้าลงว่าเขาพอได้ปะนั้นเนี่ย อ๋อ ไหนพี่ลองมาจีบฉันดูสักนิดสิ สมมติว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถึงมาจีบมันแหละตะกี้ที่ลูกนายพูนแก้วพิมพ์ใจจะลาดมันรู้แล้ว อาจารย์ต้องรู้ผิดคนนั่นเพื่อ ให้พูนแก้วจีบเจ้าก็เหมือนให้กลวยทุกหนอกเก้าแล้ว ทำไมมากินทุกมา ที่จีบเจ้าแม่ ไปยืนที่ป่าเมงวันก่อนฝรั่งเข้ามาใต้รูปเต็มถ่ายรูปใครพี่เปียกแต่ใต้รูปพูนแก้วเพื่อลูกฝรั่งว่าปลาโลมาขึ้นวางก้อยแหมม แล่เราเป็นปลาโลมา ท่านอาจารย์แหละทุกทีก็ไม่เจ้าเรือควักตัวกลางหัว จริงเหรอลูก ผมลงอาบน้ำเนี่ยอาจารย์มันเหมือนตะกี้แต่ละตรงกอลีบง ผมไม่ใจรู้ก็วางอวนอยู่ แล้วก็มาทากวนแล้วผมขึ้นไม่ได้ติดจนในวันนั้น เรียกหนีมาเร็วๆหนีมาเร็วๆติดปลาดูย่องแล้วอะ ผมว่า ญามันว่าผมรองตีไม้ป้าย ตีไอ้รองขึ้นเปอร์ทำไมมันเอานำตาไปตำมันเด้ มึงได้รอดเพื่อลูกมันมวนขึ้นมาเลยอาจารย์ถึงมันเหมือนแต่มันกำก็ไม่โตกับหัวห้างอยู่ในผมเหี่ยวแตกมันโซ่ใส่ตุ้งพลาสติก มันว่ามันนำตาปลาดูยกนี่จ้องจังออกลูกเนี่ยพอ เฮ้ยเลย พี่มันแค่อย่าไปฟังพี่เปียกก็มาจีบดูสิลองเล่นน้องนะพี่ก็ไม่เท่าใดกันแหละ ของเก่าของหานกับเปื่อนเลี้ยงเป้นี่เราแรงมากว่าโบเลี้ยงโกรธเรา ถ้าจะกินเดือนเดียวนี่ สมมติเราไม่เคยรู้จักมาก่อนน้องนะ
ค่ะ
วันนี้มาพบเป็นครั้งแรกซึ่งพี่จะจีบน้อง พี่ในคนพอได้แล้วน้องนะมีหมากแล้ว
ค่ะ
มีอะไรคะมันไล่ย่างตาเตียนนี่คิดว่านับวงไม่ตก อะไรอะเกลือนกับนั่นแหละอะไร นอนกลางปูดแก้วกลางคืนมันนอนกลางวงไม่คิดว่าคอนเสิร์ต เปลือลูกเขา พอได้กินไก่ต้มก็เลยโอ้เลยเกลือนขึ้นวง เอามือสอดว่างข้าเขาหวานคอนถึงหวานมันหน้าดังแกรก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  แต่แล้วพอเขากลางพุงซี่โครงล้อกรึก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 ดัง ถึงปลากันเขียวน้ำลายบูดเหมือนเบสจับ จับ จับจักเดียวตดบุยเบสก็ ขึ้นตึงจับ จับแกรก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 กรึกก๊อกก๊อกกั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 กจับจับบุยแหมจับ มันก็ควังอยู่ได้ นั่นแหละน้องปอกแกรกแกรกงานนะโคกระจูนนะ อะไรอะพี่บุญแก้วมันบ้าเลย สมมติว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
มารู้จักไม่แต่ว่ามันลามวงนู้นถึงวงนี้ ให้ช่วยเลยหน้าเตียงเลยอาจารย์จ่ายไปหาน้องไม้เร็วคุณ เลยมันคนหลอครับแล้วจ้อง กูโกรธเป็นเหมือนกันแล้ว แล้วมึงอย่าไปควังมันนี่ลูก ไอเราไม่ควังเลยแต่มันดังมาแต่โงกเนาะ สงบสติก่อนดิจ้าสงบสติเพื่อกันว่าลุงก็ไม่ทันสองมือผมไปช่วยเขากันกูไอ้ไรพูนแก้วนี่จะแม่มได้อัดปลวงเอามาอีปอดจุดไกวแลลูกไก่อ้าว เปลื้อลูก แกไม่รู้ว่าไหนอาจารย์ไม่รู้ว่ากูจัดให้ตายห้องแล้วแต่จัดกูไอ้แม่ที่แม่ทุกเอารอบเนี่ย เขาให้พูดเรื่องนี้ไปเรื่องนู้น น่าสงสาร ทำจิตที่อย่าไปโกรธสิเพียนไม่โกรธไม่โกรธก็มันขึ้นมาหยุดไหม เพื่อใบจุเม็ดไม่เบลอครั้นคนกลางคืนตามเตียนยบเพื่อใบจุเม็ดเก็บได้ใบเดือยปลอง เอามาตึงอ้อพูดแล้วยี มันยีก้าที่รังเบนคือนั่นนอนไม่อานุบข้าเลยจะขันเลยนะไอ้ขันเดือยปลองนั่นติดก็ติดรังเบน ข้าครั้งหนึ่งผ่านติดเตียงนี้ป้าครั้งนู้นผ่านติดเตียงนู้นผมเปิดไขว่รังรังหัวงูขึ้นกินใกล้ๆกันแล้วใกล้ไอ้ปุ่นแก้วแด่แหละ ช่วยแรงเลยมังตี มันเหิดจะแล้วอันนั้น ไม่ฟังทำไม ว่าเต็มแต่มึงอะที่โกรธเดี๋ยวไอ้หัวอยู่ประกันอะไรบ้าจริงๆไม่ชี้ประกันเบื่อกู หรือมึงเป็นเองหรือมึงโกรธใคร ที่ไก่ต้มมันชอบนักหน้าที่โตแก่งแพ้กันแล้วเอาแล้ว คืนนี้แหละแล้วก็รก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 มึงอย่าไปยอกมันแรงไอ้ลูก คนเราอย่าไปซ้ำเติมเมื่อเพื่อนผิดพลาด แมวโป้จุนไม่ตัวเลยอาจารย์ตัวมูข้าววันตัวกว่ารอบมัน โอ้กี่วันหรือไม่มากินข้าวบนกุฏไม่มาแล้วเปลือปุ่นแกก็พาไปกอดนอนทุกคืนกรากติดเตียวแหละแหละ ไม่รู้รุ่นไหนกรากแมมติดแมว กูเว้นดูจับนู่ตัวเต้าได้รางวัลว่าอีขันข้างงูเกาลุด ถึงบอกเก้าหน้าว่าที่มันขันเลยถึงตาเล่ครูปิดแมมมาครูบลูมาแมมขวัดเกือบตายแมว ยิ้มดิ ยิ้มนิดยิ้มนิดยิ้มหน่อยเก่าบ่อยๆมันไม่อิ่ม จะไปโกรธอะไรละเพื่อน เกลื่อนกลากแต่มันเป็นจนอิ่ม ยิ้ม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  ยิ้มนิดยิ้มนิดยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยและไม่ต้องยิ้มมากคันกลากก็ยิ้มมันยิ้มมันยิ้ม ยิ้มเถิดอย่าเสียใจมันไม่เป็นไรแกล้งใครอย่า จิ้ม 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 แหม ไม่ วัดนี้กับกูไม่แหลงเอง ใครได้แหลง อ๋อ เดี๋ยวมึงอย่ารัก ไปทำกันได้เห็นไหม ไปแลตะลุลงซ่าไหม ตายหัวไอ้ปนปน กูไปนั่งแต่งกลอกแกจะบายดี ยัดแม่มยื่นมือมาคิดกันแต่ใจโกรธกันจนแต่งไม่ตกปึ๊ด ไปแลมันเดียวที กลางไอ้เลยลูก กลางตายายเลย กล้วยสุกกินจะครึ่งหวีแล้ว เอ้า เหลา เหลา นั่นต้องระวังตัวลูกนะ เรา คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ เชื่อคนด้วยเหตุผลลูกนะ
ค่ะ
ไปแล้ววันนี้ไปไหนลูก
หนูจะไปพบเยาวชน กลุ่มเด็กนักเรียน
นั่นเลยลูก เราให้ธรรมะ เด็กๆ วัยรุ่นนี่เหมือนผ้าขาวนี่ลูก ถ้าเราวัดสิ่งดีๆ องค์เจดีย์ก็พอได้กราบ แต่ถ้าเราวัดเป็นใบไม้ วัดใบไม้ ครับ วัดเป็นใบไม้เลย ถึงให้มันรู้จักการป้องกันตัว ทำเป็นวงกลมๆ วงอะไรลูก ยากันยุง แล้วก็ทำให้มีแสงสว่าง ไอ้ไรลูก หลอดนีออน แต่ถึงให้รู้จักในปัจจัยสี่ ยารักษาโรค ยาไรลูก ยาไอ เอาตั้งยากันยุงจังหลอดนีออน แล้วก็ยาไอ แล้วก็ถึงอันนี้ให้รู้จักของจากต่างประเทศ ไอ้ไรลูก เครื่องดื่มโค้ก รวมเข้าเสร็จมันจะเป็นสัมพันธมิตรไมตรี ท่อม ท่อมเสร็จแล้วก็ไม่ให้กิน ใบไม้ใบไรไง ท่อม พอกินเสร็จแล้วถึงมันไปไม่ถูก เรื่อง มึงต้องคิดแต่ในขณะที่เหยียบน้ำมันคันเร่งอย่างแรงแต่เบรกกบ ยาไอมันนี่นอน ท่อมมันที่ทำงาน ยากันยุงนั้นไม่ให้เกิดระบบประสาททำลายระบบประสาท ยุงบินไม่รอด พลัด อย่างนี้เข้าอยู่ในคนมันจะทำให้ระบบประสาทสั่งงานไม่ถูก โค้กมันจะพาแล่นเส้นแล่นสาย โอ้ย แม่เจ้าพระคุณ เดินไปหน้า เดินไปหลัง มันยิ้มยิ้มยิ้ม เอาเหลา เหลา เหลา มันรู้ทุกเรื่องนี่ แต่เอาเนี่ยความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด ไม่ใช่เคยคิดที่พัฒนา รู้ไหนก็รู้นั้นแหละพ่อหลวงอะ แหละ ว่ากูจะลาธรรมะ ว่าบาปนั้นทุกห้านเว้ย มึงอันพุทธบัญญัติลูกก้อยสวดปะนั้น มึงให้สวดพรือ มึงให้สวดพรือ เมาอย่าขับ กลับไม่ทันก็นอนบ้านเพื่อน เมาจนหลงเรือน หัวพานเน้นเป็นถนนหนทาง เลี้ยวเข้าข้างโพ่งครึม อนิจจา วต สังขารา ขยายผ่านในเหล่าใหญ่หน้าใหญ่เต่านี้ ผ่านเต่านี้เมาแล้วไปไวๆ ทิฏฐิเจ้าโอม ทิฏโทมเจ้าหายตาย อ่ะ ไปหาวัดอยู่สักวัด ไปแล้วก็ยิกออก วัดน้อย วัดดิน นอทอรามก็ อ่ะ